เช็คก่อนยาวๆกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนอากาศสัปดาห์นี้ ทั้งร้อนทั้งฝน พร้อมย้ำข้อควรระวัง กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายอากาศทั่วไประหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบ มีนาคม บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้จะเริ่มมีกำลังอ่อนลง ส่งผลทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงและอุณหภูมิจะสูงขึ้น โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ส่วนในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มีนาคมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าละ วัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือและภาคกลางในขณะที่จะมีแนวพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีกระโชกแรงบางแห่ง สำหรับภาคใต้ในช่วงวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด มีนาคม ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทอ อาเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสอ วงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคม ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนอง เองเกิดขึ้นได้ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคน
อื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
ข้อควรระวังในช่วงวันที่ แปด และ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ มีนาคม ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยหลีกเลี่ยงกา รออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการรบ ป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย ส่วนในช่วงวัน ที่ เก้าถึงสิบสี่ มีนาคม ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ และหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง เป็นเวลานานเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือเด้ ด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยตลอดช่วง คาดหมายอากาศรายภาคระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ภาคเหนือ
ในช่วงวันที่ เก้า วันที่ สิบ มีนาคม อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง บางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด ลบยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มีนาคม อากาศร้อนโดยท่า แอวไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สิบ ยี่สิบ ของพื้นที่กับ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตก เฉียงใต้ความเร็ว ห้าสิบห้า กิโลเมตร ชม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ในช่วงวันที่ เก้า วันที่ สิบ มีนาคม อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง บางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด ลบยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตร ชมส่วนในชอ วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มีนาคม อากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ ยี่สิบสี่สิบ ขอ งบพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตร ชม
ภาคกลาง
ในช่วงวันที่ เก้า วันที่ สิบ มีนาคม อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง บางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ลบยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มีนาคม อากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ภาคตะวันออก
ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบ มีนาคม อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง บางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ลบยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร ชมทะเลมี คลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วน ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มีนาคม อากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนอง เองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร ชมทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งตะวันออก
มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในวันที่ แปด มีนาคมในช่วงวันที่ แปด วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร ชมทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมา กบว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตร ชมทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่น สูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคม ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร ชมทะเลมีคลื่น สูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ในช่วงวันที่ แปด วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สิบ สามสิบ ของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตร ช มอทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคม มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร ชมทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง สิบสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
กรุงเทพและปริมณฑล
ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบ มีนาคม อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสี่ มีนาคม อากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่กับมอ หยี่ลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมใต้คอวอ อามเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตร ชม.